สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปบอนไซนะครับ งานบ้านๆนะครับ ที่จะมาถ่ายทอดความรู้นะครับ ประสบการณ์นะครับ จะผิดจะถูกก็ได้ทดลองทำมานำเสนอเพื่อนๆนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งที่สารภาพเลยว่าต้นนี้เนี่ยครับ ผมตอนไม่ได้ตอนสิ ผมตัด ตัดเลยแหละ ผมตัดออกมาจาก กิ่งกิ่งหนึ่ง นะครับ ตัดออกมาจากกิ่งกิ่งหนึ่งของบอนไซผมแล้วผมก็ ชำแล้วผมก็ตัดเก็บพุ่มเลย เพราะว่ากิ่งหลักเขามีแล้ว เพราะฉะนั้นต้นนี้ผมแทบจะไม่ค่อยต้องทำอะไรเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็เลี้ยงพุ่มนะครับ เลี้ยงยอดให้เขา ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ อพอยอดเขาพอได้ขนาดนิดๆเนี่ยผมอันนี้ผมจะไม่ไม่สนใจละ ผมจะทำการตัด เลยนะครับ ยกเว้นบางยอดที่ผมอยากจะเลี้ยงให้เขาแบบ ผมคิดว่าจะต้องมีกิ่งใหญ่นิดนึงก็คือกิ่งกิ่งฝั่งนี้นะครับ กิ่งฝั่งนี้ที่เขายังไม่ใหญ่มากนะครับ กิ่งฝั่งนี้ที่เขายังไม่ใหญ่มากเนี่ยผมจะเอาเข้าไว้ นอกนั้นผมจะตัดเลยนะครับ อันนี้เป็นกิ่งไม่จำเป็นนะฮะ
To the city streets,
เอาออกเลย กิ่งไม่จำเป็น
we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
โอเค อันนี้ก็ เล็ม เล็มกิ่งไปแล้วนะครับนี่ฮะนี่ฮะ ก็ ไม่รู้กล้องจะเห็นมุมหรือเปล่านะคืออันเนี้ย มันจะเป็นพุ่มจริงๆมันจะสวยกว่าในกล้องอีกนะมันจะสวย ในกล้องไม่ค่อยสวย เพราะมันจะมีสีเขียวพื้นหลังด้วยเห็นไหมฮะนี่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 เขาก็จะเป็นพุ่มๆแบบนี้แหละแล้วก็จะผมก็จะเหลือ เหลือกิ่งตรงนี้ไว้หน่อยนึงนะครับตรงนี้เพื่อที่จะ ไว้ ในอนาคตนะให้เขาโตหน่อยนึงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับบอนไซงานบ้านๆนะครับ บอนไซรักบอนไซนะครับก็จะมีคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นรายการใหญ่ก็มีนะฝากติดตามกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Now the morning is the afternoon.